ก็ใครที่ยังไม่รู้จักผมนะฮะผมซีพฤกษ์นะฮะผมเป็นคนเหนือจังหวัดเชียงรายนะฮะ ชอบปลูกต้นไม้เพราะว่าพฤกษ์เนี่ยแปลว่าต้นไม้
อืม
คุณพ่อชอบต้นไม้มากแล้วบ้านผมตอนนี้เหมือนป่า
อืม ครับ
อารมณ์เหมือนป่ารีสอร์ทได้เลยฮะแล้วพ่อที่เชียงรายแล้วคุณพ่อชอบตัดไม้แบบตัดไม้คือแบบว่า
ที่ไหนที่เชียงราย อ่า
พันโต
ครับ
มันก็ต้องแบบว่าตัดแต่ง
อ่า
แล้วพ่อชอบปีนไปตัดแต่งเอง
ครับ
แล้วแบบว่าเป็นห่วงคุณพ่อแต่ตอนนี้เริ่มจ้างคนมาแล้วครับผมเพราะบ้านแบบว่ามองไม่เห็นตัวบ้านแล้วฮะตอนนี้
โอ้คือสูงมากเลยใช่ไหม
สูงสูงสูงมีหลายพันมากต้นไม้
พี่ซีเคยคิดอยากจะไปตัดแทนคุณพ่อไหมปีนขึ้นไปบนต้นไม้
เคยร่วมมือกับคุณพ่อแต่คุณพ่อแบบเซียนมากแล้วก็ทำไวมาก
เออ
นะ
ถ้างั้นถามอย่างนี้หน่อยพี่ซีช่วงนี้ชอบปลูกต้นรักเอ้ยโทษ
ต้นไม้ต้นไม้
ชอบปลูกต้นไม้หรือว่าชอบพันไม้ชนิดไหนหรือเปล่า
ปลูกต้นไม้จริงๆเคยมีแบบว่าปลูกต้นไม้เหมือนกันฮะกับแฟนๆก็เคยแบบว่าร่วมกิจกรรมกันเคยไหม สนุกไหมทุกคนปลูกต้นไม้ อ่าถ้าพันธุ์ไหนเหรอผมรู้สึกผมรู้จักต้นไม้เยอะมาก
ครับ
แต่จำพันธุ์ไม่ได้แต่จำหน้าตาได้
เออมันหน้าตาประมาณไหนครับพี่ซี
จริงๆตอนนี้เราก็ดูบ้านอยู่เหมือนกันแล้วก็แบบว่าดูบ้านไปด้วย
อืม
<laughs> แล้วก็ดูว่าเฮ้ยปลูกต้นไม้พันธุ์ไหนดี
ครับ
ซิว่าโอก็โอเคครับผมรู้สึกแบบเป็นพันธุ์ไม้ที่แบบมีความสวยแล้วก็ร่มรื่นดี
อ่า ครับผมรู้สึกว่าพันไม้นี้คือถ้าปลูกแบบหน้าบ้านอ่ะทำให้บ้านจากมินิมอลอ่ะมันดูแบบมีแบบมูลค่ามันดูมีความแบบ glam ขึ้นมาด้วยนะคือผม
จริงๆมันผมว่ามันแล้วแต่คนชอบมันมีหลายพันธุ์มาก
อืม อืม
ต้นมะพร้าวผมอยากเอาไว้ที่บ้านเลย ต้นปาล์มก็อยากเวลาไป LA อ่ะผมเห็นต้นปาล์มวางเรียงมันสวยมากตามถนนอะไรเงี้ยเออสวย
ครับ อ๋อแบบว่า LA แบบ beach หน่อยนะไมอามี่อะไรอย่างเงี้ยฟลอริดา
ใช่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  ไม่พูดแล้วอยากไปเลยอ่ะ
ไปด้วยกันไหมฮะ
ไปสักปีหนึ่งดีกว่า
ไปได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ปีเดียวไม่นาน คิดถึงพูดง่ายๆพูดว่าคิดถึง
ไม่ต้องไป อยู่ได้ไหม
อยู่บ้างไปบ้างแต่ไม่ถึงปี
อ๋อ โอเคก็ติดตามมาได้เรื่อยๆแหละ
ครับผม
นะครับผมแต่ไงก็ตามก็พูดถึงเรื่องของต้นไม้เรื่องของรักโลกแล้วอย่างเงี้ยถามพี่ซีหน่อยว่าหน้าตาหล่อใสขนาดนี้ พี่ซีมี
ไม่เลย
<laughs> พูดจริง
พี่หล่อใสกว่าผมอีก
ขอบคุณมากครับผมแต่พี่ซีหล่อกว่าให้พี่ซีดีกว่าวันนี้นะฮะพี่ซีมี
ถูกครับถูก
เพิ่งดู Face Off มาเมื่อคืนนี่คือเหมือนในรายการเลย เหมือนในรายการเลย
ขอบคุณมากที่ติดตามครับผม
ครับผมนะฮะติดตามกันอยู่นะฮะโอเคพี่ซีขออนุญาตกลับมาเรื่องของธรรมชาติหน่อยพี่ซีในชีวิตประจำวันพี่ซีดูแลสิ่งแวดล้อมหรือว่ามีมุมมอง
ครับ
mindset ทัศนคติยังไงบ้างครับเกี่ยวกับการดูแล
สิ่งแวดล้อมใช่ไหมฮะจริงๆคือ
อืม
ผมว่าโลกที่เราอยู่มันก็เหมือนอีก มันเป็นที่อยู่อาศัยของเราอะถ้าโลกเราไม่สวยหรือว่ามีสิ่งแบบสกปรกหรือว่ามีสิ่งอะไรมีปฏิกูลหรือมีอะไรที่มันแบบรู้สึกว่าสภาพอากาศที่แย่
ครับ อืม
คนเราก็ไม่อยากอยู่อะ
ครับ
จริงๆอะผมเปรียบเทียบโลกมันก็เหมือนคู่เรานะ
อืม
พอเราอยู่กับโลก โลกไม่ใช่โรค โลก
อู้
อะไรนะ ถ้าเราไม่อยู่คู่โลกเราจะอยู่คู่ใคร
อ่า
บางทีก็ต้องรู้สึกคู่โลกบ้างตอนนี้ ใช่ก็อยากให้โลกมันสวยงามครับผมถ้าภาษาง่ายๆคืออยากให้แบบว่าบรรยากาศดี
ครับ อืม อืม
มีแบบว่า สิ่งที่สวยงามแล้วก็อยู่และ
ครับ
happy เราก็เลยต้องช่วยรักโลกแล้วก็ช่วยแบบว่าดูแลโลกใบนี้ด้วย1
อืม ครับ
2 3 4 5 6 7 8มันมีเยอะมากช่วยคนละไม้คนละมือ
อ่า ครับผมเอาแล้วถ้าเป็นในมุมของพี่ซีล่ะในชีวิตประจำวันมีส่วนช่วยหรือว่าแบบว่า มีพฤติกรรมการใช้ชีวิตยังไงที่ช่วยโลกได้บ้าง
เปิดปิดไฟครับผมไม่เปิดทิ้งไว้ครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่าถ้ามีบ้านก็อยากเป็นแบบโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ยใช่ลดโลกร้อนแล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกว่า
อืม อืม ครับ
ไปแบบต่างประเทศเยอะมากแล้วสิ่งที่สำคัญแบบ มันดูเหมือนมันไม่ได้ยากนะมันดูเหมือนยากแต่มันแบบง่ายๆก็คือการแบบว่าแยกขยะทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางใช่ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำหรือว่าแยกขยะเปียกขยะแบบขวดพลาสติกหรือว่าอะไรที่สามารถรีไซเคิลได้
อืม อืม ครับ อืม ครับอันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีจริงๆจริงๆ
สิ่งที่มันมีหลายอย่างมากนะ
จริงๆวิธีของพี่ซีอ่ะสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยเนาะคือไม่ใช่แค่ตัวของพี่ซีนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ปลูกต้นไม้กันไหมทุกคน เดินทางไปไกลก็ไปด้วยกันใช่ไหม
อืม
โมแล้ว
วันนี้ใครเอาต้นไม้มาด้วยบ้างดีกว่า
ฮะ พี่จะให้คนเดินเข้า CentrAL
ถือต้นไม้มาด้วย
โรบินสันถือต้นไม้มาแต่ผมเคยให้ต้นไม้คนนะ
จริงเหรอ ให้ใครฮะให้ใคร
ฮะ ให้หนู
ให้หนู ต้นอะไรนะ
เพราะว่า ตอนต้นอะไรทุกคนแต่สวยมากแต่มีความหมายอยู่
มีคนตอบได้นะเชื่อไหมต้นอะไรครับให้หนู
สนไม่เคยลืม ผมให้เยอะบางทีก็ลืมให้
เขา ต้นรัก
ช้อนเงินช้อนทอง
ช้อนเงินช้อนทอง นะฮะอ่ะโอเคนะครับก็นี่ถือว่าเป็น วิธีการดูแลสิ่งแวดล้อมนะแล้วก็วิธีการดูแลต้นไม้แล้วก็เรื่องของโลกของเรานะครับ